เฮ้ยมึงไม่เอาดอกบัวคู่มาฝากกูมั่งวะ ฮะ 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 มีของที่ระลึกใส่แว่นว่างั้น ฮะรับรางวัลไปก่อนเลย เป็นหนังสัก นะ เอาเถอะรับเถอะรับแทนก็ได้แหม อืมไม่ต้องตกใจหรอกเดี๋ยวพาไปปีนเสาอีกต้น พอแล้วเบียร์ ฮะ ฮะกูฮะ ฮะ เอา นี่ อย่าร้องไห้นะ ฮะ เออ แหม เมาเบียร์ไง ฮะ จริงไหม
เดี๋ยวผมมีอะไรประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพระอาจารย์ไปของดต้องโทษล่วงเกินให้ผมในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สาธุ เออ
สาธุครับ
สาธุ เออ เออเห็นไหมอืม เออเออ เออ เห็นไหม มันก็งดงามนะ เพียงแต่ว่านี่เห็นไหม เออเดี๋ยวได้พวงมาลัยด้วยเดี๋ยวค่อยเอารถทีหลัง ฮะ เอาพวงมาลัยไปก่อนนะ รถค่อยตามมาทีหลังอ่ะนะอืม นะ เนี่ย หลวงตาเนี่ย เนี่ยสวนฉัตรระวีก็เคยไปเจอตั้งแต่สมัยไม่มีใครรู้จักเขา ฮะ เออนะ ฮะ เนี่ยพระอาจารย์ตะวันนะนี่เจ้าของสวนฉัตรระวีแล้วตอนนี้ยึดแล้ว ยึดแทนกูแล้วนะเออนะเออเออ กูยังว่าเลยขนาดธรรมศาสตร์กูไม่เคยได้ไปเลยอาจารย์ตะวันไปเรื่อย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาไม่กล้านิมนต์กู กูยังไม่ได้เลยไปหากูตั้งหลายครั้ง เออ โอ้โห เออ ไม่ธรรมดานะกูว่าน่ะ เออ นะ เออ เฮ้ยท่านในวัดมาเปล่าเนี่ย ฮะ นะ เออ เห็นไหมหลวงตาจะพูดให้ฟังเนาะ อันนี้เมื่อวาน